สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศแจ่มใสวันหนึ่งนะครับ แต่ติดตรงที่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงใกล้สอบ งานที่ค้างส่งก็ยังไม่เสร็จ หนังสือก็อ่านแทบจะไม่ทันแล้ว ไหนจะต้องมาเรียนออนไลน์เพราะไวรัสโควิดระบาดอีก ตอนเรียนออนไลน์ผมก็ใช่ว่าจะตามเพื่อนทันนะครับ เฮ้อพูดละเศร้า ชีวิตมหาลัยก็ไม่ได้ชิลอย่างที่ผมคิดไว้นี่นะ นี่ไตครับ ส่วนนี้ก็บูครับ ทั้งสองเป็นเพื่อนของผม และอย่างที่เห็นนะครับ สิ่งนี้แหละที่เรียกว่าเป็นการปั่นงานและอ่านหนังสือช่วงสอบ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของเด็กมหาลัยในช่วงสอบนะครับ ที่จะไม่ค่อยมีเวลาในการพักผ่อนสักเท่าไหร่ ส่วนผมชื่อบิวครับผม และไหนๆแล้วงานวันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ เราไปหาอะไรกินกันดีกว่าครับ ไปกันดีครับ
บิวมึงคุยกับใครวะ
ไปกันดีกว่าครับ
เฮ้ยบิวกินอะไรดีวะ
ไปร้านชาบูแถวนิมมานที่บิวชอบไปกินไหมล่ะ ชื่อร้านชาบูเพนกวินครับ ไปดูไหม
ไปดิ
งั้นเราเดินทางกันเลยดูครับ let's go
บิวกูไม่อยากเซาซีนะเว้ยแต่มึงคุยกับใครวะ เอ้าตกลงกินอะไรดีวะบิว
ทำไมร้านที่ขายดีอย่างนี้ถึงปิดตัวลงได้อย่างง่ายดาย มันมีสาเหตุมาจากอะไรกันครับ
การระบาดของไวรัสโควิด -19 ตอนนี้ถือเป็นสถานการณ์ร้ายของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ
องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าโควิด -19 คือการระบาดครั้งใหญ่เป็นภาวะ global pandemic แล้ว
องค์การอนามัยโลกได้ประเมินว่าการระบาดของโรคโควิด -19 นั้นจะเป็นการระบาดเป็นวงกว้าง โดยคาดว่าจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนมาก และอาจจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อจะลดการสูญเสียให้น้อยที่สุด รัฐบาลก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินมาตรการอย่างเข้มข้น โดยจะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ทั่วราชอาณาจักร โดยอาศัยอำนาจตามพระราชกำหนดการบริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อควบคุมสถานการณ์การระบาดของโรคติดต่ออันตรายร้ายแรง ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2563 เป็นต้นไป ประเทศไทยต้องชนะครับ
อ๋อ รู้แล้ว โอเคครับทุกคน ทุกคนอาจสงสัยว่าสิ่งที่ผมเล่ามาตั้งแต่แรกเนี่ย มันเกี่ยวข้องอะไรกับโปรเจกต์ของผม และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้น เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ เพราะเหตุผลอะไรธุรกิจถึงต้องปิดตัวลงหลังจากสถานการณ์โควิด -19 ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ธุรกิจบางธุรกิจต้องปิดตัวลงไป เพราะไม่อาจสามารถดำเนินธุรกิจได้ตามปกติ เนื่องจากประเทศไทยมีการล็อกดาวน์และต้องปฏิบัติตามพรกฉุกเฉินอย่างเคร่งครัด ในย่านนิมมานและสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆภายในจังหวัดเชียงใหม่ มีกลุ่มเป้าหมายหลักเป็นนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ เมื่อเกิดสถานการณ์เช่นนี้ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จึงไม่สามารถมาท่องเที่ยวและใช้บริการธุรกิจได้ ซึ่งทำให้ธุรกิจไม่มีรายได้ และขาดสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจ และยังต้องแบกรับค่าใช้จ่ายที่ยังเหมือนเดิม อาทิเช่น ค่าเช่าสถานที่ การจ้างพนักงาน ต้นทุนวัตถุดิบต่างๆ และนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าธุรกิจที่ไม่มีการปรับตัวหรือเปลี่ยนแปลง ให้เข้ากับสถานการณ์ จึงไม่สามารถรักษาสถานะของกิจการและต้องปิดตัวลงไปนั่นเองครับ แล้วธุรกิจที่เขาผ่าน หรือมีการปรับตัว เขาปรับตัวกันอย่างไร น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับ
บิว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  ตกลงกินอะไร
นั่นดิกินอะไรดิหิวแล้วเนี่ย
โอ้บิ๊กบิ๊กชาบูก็เหมือนกันนะเนี่ย
อะไรนะ บิ๊กชาบูเหรอเคยกินปะ
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
ก็ ลองดูก็ได้ปะ
ไปดิ
ปะ เพื่อนๆคงสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมร้าน Big Big Shabu ถึงกลับมาเปิดได้ใน ช่วงหลังโควิด เมื่อเทียบกับร้านเพนกวินชาบูที่ต้องปิดตัวลงไป และไม่สามารถกลับมาเปิดได้อีกในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ผมมีคำตอบให้แล้วนะครับ จากที่ผมไปสัมภาษณ์ผู้ประกอบการทางร้าน Big Big Shabu มานะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอทานกับเพื่อนๆก่อนนะครับ จากที่ผมได้ลองคุยกับทางเจ้าของกิจการร้าน Big Big Shabu ก็ได้รู้ว่าการที่กิจการนี้อยู่รอดมาได้ นอกจากกิจการจะมีการปรับตัวของการดำเนินงานให้เข้ากับสถานการณ์โควิดแล้ว ก็ยังมีอีกหลายเหตุผล เช่น วิธีการจ้างงานของทางร้าน โดยทางร้านจะมีการดำเนินงานเกี่ยวกับการจ้างพนักงาน โดยใช้ระบบการจ้างงานแบบรายวัน หรือที่เราเรียกว่าพาร์ทไทม์และจ้างพนักงานตามการคาดการณ์ว่าช่วงเวลานั้นๆ มีงานมากหรือน้อยแค่ไหน เพื่อให้จำนวนพนักงานสอดคล้องกับ งานที่มีอยู่ และเป็นการช่วยลดต้นทุนและค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นอีกด้วย และในช่วงเวลาที่เกิดการล็อกดาวน์นั้น ทางร้านได้มีการดำเนินการตามพรกฉุกเฉิน จึงทำให้ทางร้านหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องปิดกิจการชั่วคราวเป็นระยะเวลากว่า 2 เดือน เพราะกิจการไม่สามารถเปิดได้ในช่วงเช้า ซึ่งขัดกับพรกฉุกเฉิน แต่สิ่งที่สำคัญคือต้นทุนที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เช่น ค่าเช่าที่ เงินค่าจ้างพนักงาน โดยทางกิจการได้มีการขอความช่วยเหลือซึ่งกันและกันกับพนักงาน โดยมีการจ่ายค่าจ้างที่ลดลงจากเดิม เพราะว่าต้องมีการลดต้นทุนในส่วนนี้ กิจการเองก็ไม่สามารถแบกรับต้นทุนในรูปแบบเดิมได้ มีการพึ่งพาอาศัยคนในพื้นที่ ดังคำกล่าวที่ว่าชุมชนอยู่ได้ ธุรกิจก็อยู่ได้ นอกจากนี้อีกหนึ่งเหตุผลหลักก็คือการที่ร้าน Big Big Shabu มีฐานลูกค้าเป็นคนในท้องที่เดิมอยู่แล้ว ไม่เหมือนกับกิจการอื่นที่มีฐานลูกค้าเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยว หลังจากที่ทางภาครัฐมีการผ่อนปรนมาตรการ ทำให้กิจการสามารถดำเนินกิจการได้ใกล้เคียงเดิมมากขึ้น ดังนั้นการกลับมาเปิดโดยมีฐานลูกค้ารองรับอยู่แล้วในช่วงระยะแรก อีกทั้งทางร้านยังมีการปรับลดราคาลงถึง 40 บาท จากราคา 200 บาท จึงไม่แปลกเลยที่ลูกค้าจะกลับมาอุดหนุนจนถึงทุกวันนี้ เอ๊ะ ถ้าหากว่าร้านชาบูหมูกระทะที่ปิดตัวลงไปในช่วงโควิด แล้วร้านค้าส่งที่เคยส่งวัตถุดิบให้กับร้านเหล่านี้ล่ะ เขาจะมีการปรับตัวอย่างไร น่าคิดนะครับ แต่ว่า ไว้ค่อยคิดแล้วกัน คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ อ้าว มันก็แล้วเหรอครับเนี่ย ยังจำเรื่องเมื่อวานที่ผมสงสัยได้อยู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมมีวิธีคลายความสงสัยนั้นแล้วครับผม ยังจำเพื่อนผมคนหนึ่งได้ใช่ไหมครับ ที่เมื่อวานเราไปนั่งทำงานกลุ่มด้วยกัน เพื่อนคนนั้นชื่อบูครับ ซึ่งพ่อของบูเนี่ย ทำธุรกิจขายส่งอาหารทะเลครับ ผมเลยอยากรู้ว่า ร้านของพ่อบูเนี่ยมีการปรับตัวอย่างไรในช่วงโควิดครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยนะครับ
สวัสดีบูอันนี้บิวนะ วันนี้นายสะดวกเปล่า คือเรามีเรื่องสงสัยอยากจะถามนายอะ ธุรกิจที่บ้านบูเปิดร้านขายส่งอาหารทะเลใช่ไหม โอเค เรามีเรื่องสงสัยอยากจะถามว่าทางร้านอ่ะมีการ ปรับตัวหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ที่ทำให้อยู่รอดในช่วงโควิดและหลังโควิดได้ นายสะดวกใช่ไหมเดี๋ยวเราเข้าไปหานะ โอเค เราไปหาคำตอบไปเลยครับ อ้าวบูสวัสดี
ว่าไงบิว
เป็นไงบ้าง สบายดีเปล่าช่วงสอบเป็นไงบ้าง
ช่วงนี้งานเยอะมากเลยทำอะไรไม่ค่อยทัน
แล้วคำตอบที่เราฝากถามนายอ่ะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อเรามีคำตอบให้นายแล้วบิว
อืม
คือเป็นอย่างนี้
โดยช่วงก่อนโควิดเนี่ยปกติทางร้านก็จะมีการค้าปลีกกับการค้าส่ง จะมีการสต็อกสินค้าจำนวนเท่ากันทุกๆวัน การจ้างพนักงานก็จะเป็นการจ่ายค่าจ้างแบบวันต่อวัน หรือที่เรียกว่าพนักงานพาร์ทไทม์ไงเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์โควิดขึ้น ทางร้านก็จะมีการค้าขายแบบเดิม แต่ปรับเวลาการทำงานนะจะไปจากตี 4เป็น6 โมงเช้าเพราะมาตรการล็อกดาวน์จากที่รัฐบาลเป็นคนกำหนด จึงต้องคอยสังเกตการสต็อกสินค้าต้องลดจำนวนการสั่งลง ซึ่งยอดขายก็ลดลงถึง 90% เพราะว่าร้านอาหารที่ทางร้านส่งวัตถุดิบให้เป็นประจำเนี่ยจะมีการสั่งซื้อจำนวนที่น้อยลง แตกต่างจากช่วงปกติ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมทางร้านถึงมียอดขายและกำไรที่ลดลงยังไงล่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วอย่างนี้นี่เอง
ในส่วนของฐานลูกค้านะครับกิจการไหนที่มีกลุ่มเป้าหมายลูกค้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะได้รับผลกระทบที่มากกว่ากลับมาเปิดได้ยากกว่าปกตินะครับเพราะว่า ชาวต่างชาติไม่สามารถกลับเข้ามาประเทศไทยได้และไม่สามารถมาท่องเที่ยวหรือใช้บริการได้นะครับเพราะเกิดการล็อกดาวน์จากทางรัฐบาล และค่าใช้จ่ายของกิจการนะครับอาทิเช่นค่าเช่าย่านนิมมานนะครับจะมีราคาเช่าต่อเดือนที่ราคาสูงนะครับอีกทั้งกิจการยังไม่มีรายได้นะครับคือขาดรายได้แล้วก็ขาดสภาพคล่องของกิจการนะครับอันเนื่องเกิดมาจากไม่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการครับ ต่อไปนะครับในส่วนที่2นะครับเราจะมาดูกันว่าทำไมร้านบิ๊กบิ๊กชาบูถึงยังเปิดได้ตามปกตินะครับ มันมีเหตุผลอยู่หลักๆอยู่2อย่างด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปนะครับเหตุผลข้อที่1ของร้านบิ๊กบิ๊กชาบูนะครับทำไมถึงร้านยังเปิดได้อยู่ปกตินะครับ ก็คือ ฐานลูกค้าของร้านบิ๊กบิ๊กชาบูเนี่ยเป็นคนท้องถิ่นนะครับซึ่งมีความนิยมในการกินหมูกระทะในช่วงก่อนโควิดอยู่แล้วเมื่อผ่านพ้นสถานการณ์มาแล้วนะครับหลังโควิด ก็ทำให้เรียกฐานลูกค้ากลับมาได้ง่ายมากกว่า กิจการที่มีกลุ่มเป้าหมายลูกค้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับเหตุผลข้อที่2นะครับคือการดำเนินงานของกิจการนะครับก็คือทางร้านบิ๊กบิ๊กชาบูนะครับมีการจ้างพนักงานแบบรายวันแบบเป็นพาร์ทไทม์นะครับก็คือ ตามขนาดของงานนะครับถ้าลูกค้ามากก็จะจ้างพนักงานมากถ้าลูกค้าน้อยก็จะจ้างพนักงานน้อยนะครับ มีการ จัดโปรโมชั่นในการ ทานอาหารที่ร้านนะครับมีการสั่งออนไลน์โดยใช้แอปพลิเคชันแบบ Delivery ครับมีการ จำกัดขนาดสต็อกในการสต็อกเนื้อหมูที่ลดลงนะครับเพราะว่าฐานลูกค้ายัง ไม่กลับมาเป็นปกตินะครับโอเคครับเรามาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ กิจการขายส่งของทะเลนะครับไม่ได้รับผลกระทบที่มากนักเหมือนธุรกิจอื่นนะครับเนื่องจากหากต้องปิดหน้าร้านก็ไม่ได้รับผลกระทบนะครับเนื่องจากมีการดิวหรือว่าส่งกับทางร้านอาหารต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นหลักๆก็คือยอดขายที่ตกต่ำลงครับเพราะว่าเนื่องจากทางร้านอาหารต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ไม่ได้มีการสั่งจำนวนของทะเลที่มากเหมือนปกติครับน้อยลงไปก็ทำให้กำไรและ รายได้ของกิจการขายส่งของทะเลน้อยลงครับสุดท้ายนี้แล้วนะครับก่อนที่เราจะจากกันผมขอยกคำพูดของเจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์ที่กล่าวไว้ว่าวิกฤตสอนให้เราแข็งแกร่ง ทำให้เราฝึกฝน มีประสบการณ์เรียนรู้และแก้ไขปัญหาอย่างไร หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ